เราไม่ดันไป กลัวอะไร ยังไม่ได้นอน อันนี้มันบ่ายโมงแล้วครับมันไม่ใช่10 โมงเช้าอะดิ ยังโอมไม่ได้นะ <laughs> ตอนนี้เราไม่ได้นอนมาแล้ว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 เอาไปดิเอาไปดิดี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  <laughs> เฮ้ย เอ้ยไอสี่ก็ไม่รอดเนี่ยรถแม่งเอาเรื่องเหรอ รถแม่งสุดโหด แต่โหลดนานจริงๆ ออกไปเลยไปเลยออกไปเลย พลังกิจพลังกิจเออ เป็นไง เอาเหี้ยไม่ตายโอ้ นี่หูย สายตามหาภัย <laughs> เฮ้ย ฮ่า คือผ่านโคตรช้า เพี้ยวเพี้ยวเพี้ยว เฉวหัวเพียวเพียวอ่ะ <laughs> อีรถแม่งโคตรมันเติมกระสุนเลย แพ็กจุใจอิ่มคุ้ม ใช่ป่าวะเฮ้ย อืมอุ้ยขอบคุณมากที่ยิงติดก่อนนะเฮียเกือบแล้วกู <laughs> เฮ้ยเกือบตายแล้วอ่ะ โอ้ ทางนี้อีก <laughs> เฮ้ยโอ้โหอาร์ตี้อาร์ตี้เฮ้ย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  อย่าอย่าอย่า ไอ้รถที่ดีแม่งมันดีวะ เออรถหนู มาดิแน่จริงอ่ะ เอ้ยโอ้ยไม่เอาไปแล้วเอา driver กูไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ยิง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 เอ้ยตายตายตาย <laughs> ตายเว้ยนะ <laughs> ทำอะไรเพื่อนกูตายไป <laughs> โอ้เครื่องบินนี่อนุโลมให้เยอะจริงๆนะ ไม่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  โอ้ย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 ไฟไหม้ไฟไหม้ เติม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  โอ้ยไม่ตายก็บุญแล้ว ไม่ทำไมยิง ติดอะไรอะ โดนโดนโดนตายตาย เจอกู ทำอะไรทีมกูฮะ อ้าว เฮ้ย วีเซล no no <laughs> วีเซล ไม่จริง <laughs> วีเซลคุง จะตายไปแล้ว <laughs> อุ่นใจอยู่อุ่นใจอยู่ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มีรถมาแล้วมีรถมาแล้ว เหยื่อคนใหม่ โอ้โหไม่โดนเลยไม่โดนเลยชิบหายแล้วใช้ไป8ลูก <laughs> เสียงตรงนี้ เสียงแถวนี้ หรือแถวนี้วะ อย่านะอย่ามาทางปกติกันโอ้โห มาทางปกติ โอ้ยมาแล้ว แล้วเราพลาดไปแล้วไง โอ้โหแล้วเราพลาดอีกรอบไง สวัสดีครับพี่ชาย สวัสดีครับพี่ชาย ขอให้อร่อยนะครับกับลูกฮีทอ่ะ แต่มีตัวหนึ่งเข้าไปได้ไม่รู้ตายโอ้ นั่นแหละตัวนี้แหละ <laughs> ตัวนี้แหละที่เรียกหาน่ะ เฮ้ย โอ้ <laughs> ต้องเล็งถูกจุดจริงๆด้วยถ้าไม่ยิงจากด้านหน้านี่คือแบบยิงกับสิ้นคิดไม่ได้วะ ทำไรทำไร <laughs> เอ้ย ที่นี่มีหนูได้คนเดียวเท่านั้น ต้องให้มันหันซ้ายมันหันขวา เอายิงแล้วอ๋อ ไปไป โอ้ไม่ทัน ตัดปืนทิ้งโอเค ฮิฮิ <laughs> ตัดปืนทิ้งเลย หนูสกปรก แนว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  โอ้ยหันปืนไม่ทันเนี่ย คืออะไรมันใช้ฮอแคปหรอ เก่งเกินไปป่ะใช้ฮอแคปอะโอ้ย อุ้ย ทำไมหนูท่อเสียงปืนอย่างนั้น มันแปลกๆนะเนี่ย หนูท่อไม่ชินกับเสียงแบบนี้เลย อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยไม่ใช่มันไม่ใช่ นี่ไง มันไม่ใช่รถธรรมดาเฮ้ย สวัสดีครับ MX 50B MX 50B นี่นี่นี่ MX 50B อ่ะฮะ เรียบร้อย มองไร <laughs> มองทำไร มองเยอะก็ระเบิดนะแบบนั้นนะ อย่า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  <laughs> อย่าอย่า เราสองนะเราสองนะ <laughs> เฮ้ยเราสองนะเราสองนะเฮ้ย คิดแต่ว่าจะเล่นมุกเดิมแล้วมันจะสำเร็จตลอดไปอ่ะ ฟอลคอนนี่หว่า
Panzer, 10 Uhr, Entfernung 750 Meter.
อ้าวเจ็บนะน้อง เอ้ยตายนะน้อง <laughs> ตายนะน้องเจอ sniper rifle เนี่ยนะ เฮ้ย ติดต้นไม้ โอ้ โอ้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  อยาอยาอยาไม่มี smoke ไม่มี smoke ไม่มี smoke อย่าอย่าอย่า ขี่ไปดีขี่ไปดี โอ้ยยิงไม่ออกยิงไม่ออกยิงไม่ออก ยิงไม่ออกยิงไม่ออกยิงไม่ออก เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหมดแล้วหมดแล้ว ของหมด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 เฮ้ยของหมดเลยยังไงได้ ของหมดเลย อย่าอย่าอย่าขอโทษขอโทษ ขอโทษขอโทษขอโทษ ขอโทษได้ไหม เฮ้ย เฮ้ย ไม่มีสโมกอ่ะเนี่ยมันไม่มีอะไรป้องกันตัวเองเลย อืระเบิด อ้าวส่วนมากัสระเบิดเหมือนกันเอ้า โอเค อ้าว แล้วก็เติมกระสุนแบบ unlimited ปื้อปื้อปื้อ โดนคนละสี่ลูกก็น่าไม่น่ารอดแล้วล่ะ อันนี้เยอะหน่อย ปืนโยก <laughs> ปืนโยก <laughs> ปืนโยเย อะไรจ๊ะ <laughs> นี่ ตบ นี่ระเบิดไปดิ เนี่ยเดี๋ยวไปแรกเลยด้วยเนี่ยแรกแรกเลย เอ้ยแลกไปดี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลีโอนิกมันไม่กล้าทำอะไรสักอย่างเลยตัวนี้เนี่ย ออกไปดิอ้าวตาย อ้าวไม่ตายโอ้โหอัดเข้ากลางตัวเอาแล้วยิงเขาไม่ตายด้วยเหรอ เออเอาไงต่อ เอาตายเอ้า เอ๋ ยืดไปดิ อืมยืดไปดิยืดไปดิเติมกระสุน สวย เออ ยังติดอยู่ ไม่ตาย ถึกจริงๆ อ๋อ โอ้ยแล้วรถ โอเคโอ้ แล้วรถมันก็ขับด้วยตัวคนเดียวได้อีกโอ้ แหม ใช้กระสุนเกือบหมด <laughs> อย่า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  ไม่ทันจริงๆอะ ได้ออกแล้ว